มหาภัยพิบัติที่สะเทือนพิภพและสวรรค์ วิญญาณร้ายจงเคลื่อนไหวและเข้าสู่สมาธิ ของผู้ที่ถูกผนึกและการเพ่งจิตทั้งหก ถ้าผู้มีปัญญาปฏิเสธพระเจ้าและมารต่างไม่สามารถบาดเจ็บ จงส่งผลในพิธีกรรมนี้และสำแดงฤทธิ์โดยพลัน ถ้าผู้มีปัญญาปฏิเสธพระเจ้าและมารต่างไม่สามารถบาดเจ็บ จงส่งผลในพิธีกรรมนี้และสำแดงฤทธิ์โดยพลัน จิตสังหารมันรุนแรงมากเกินไป หากข้ายังฝืนต่อไป วิญญาณร้ายจะต้องหลุดออกมาแน่ แต่ว่าเขาคงไม่มีทางฟังคำของข้าแน่ ข้าจะทำยังไงดี อ๊ะ